รุ่นใหญ่เล่น สอง รายการ ซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด เอเชียนอินดอร์เกมส์ สองพันยี่สิบสอง สมาคมลูกยางเผยว่าวางแผนให้นักตบรุ่นพี่ได้กลับมาลงเล่นอีกครั้งในซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด และเอเชียนอินดอร์เกมส์ สองพันยี่สิบสอง สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ นายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ช่องทีสปอร์ตเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับการเรียกนักกีฬาหญิงมาเก็บตัวเตรียมทีมเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึง ห้า นักตบรุ่นพี่ที่ไม่มีรายชื่อในชุดนี้ นายสมพรได้กล่าวว่า ในส่วนของการเตรียมเนชั่นลีกได้ให้โค้ชด่วนกับสตาฟโค้ชเลือกนักกีฬาสายเลือดใหม่กับคนเก่าที่มีศักยภาพเอาไปเตรียมไว้เพื่อคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ไม่ใช่เตรียมเฉพาะหน้าเฉพาะปีต่อปีเหมือนเช่นที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นทีมชุดนี้เตรียมไว้สายเลือดใหม่ สำหรับผู้เล่นในเนชั่นลีกส่วนใหญ่ก็มีอายุที่สามารถเล่นถึง สี่ ปีข้างหน้า เอาเลือดใหม่มาผสมด้วย หวังว่านักกีฬารุ่นใหม่จะได้หาประสบการณ์เกมระดับโลก ซึ่งก็หาได้ยากช่วงนี้เนื่องจากการเกิดการระบาดของโควิด ทำให้รายการระดับนานาชาติว่างเว้นมาเกือบจะสองปีแล้ว มีโอกาสก็เลยอยากให้เข้าไปเล่นระดับโลก สร้างกำลังใจสร้างความเชื่อมั่น ส่วนรุ่นพี่ไม่ใช่ว่าหมดโอกาส เรายังมีการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ปลายปีนี้ที่เวียดนาม แล้วก็เอเชียนอินดอร์เกมต้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ ก็จะมีรุ่นพี่ไปร่วมเล่นกับน้องๆ อย่างซีเกมปีนี้เราก็คิดว่าหลายคนก็มี ก็ให้โอกาสเขาได้ที่จะไปแข่งขัน ก็อาจจะเป็นซีเกมครั้งสุดท้าย ก็จะรวมกันเฉพาะซีเกมอีก เรียนว่าในส่วนเนชั่นลีกเรามุ่งเป้าไปอีก สี่ ปีข้างหน้า ก็เลยให้โอกาสเป็นชุดใหม่ทั้งหมด ซึ่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือว่า วี เอ็น แอล จะแข่งขันที่เมืองริมินี ประเทศอิตาลี ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่การแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะแข่งขันที่ประเทศเวียดนาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับคลิปนี้มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ